สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำมะพร้าวนมสดกันค่ะ มะพร้าวนมสดที่เราจะทำวันนี้นะคะ เราจะบรรจุใส่ขวดค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำมะพร้าวจากมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เป็นมะพร้าวสดนะคะ หลังจากที่เราได้น้ำมะพร้าวมาแล้ว เราก็มากรองน้ำมะพร้าวค่ะ เนี่ยค่ะ มะพร้าวเราใช้จะเป็นมะพร้าวแบบนี้นะคะ เป็นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ จะเนื้อประมาณนี้ค่ะ มะพร้าวที่เรานำมาใช้ในคลิปนี้นะคะ มีสองลูกค่ะ ให้เราขูดเอาเฉพาะตรงที่เป็นเนื้อมะพร้าวขาวๆนะคะ ตรงที่ไม่ใช่เนื้อมะพร้าวไม่ต้องไปขูดเอานะคะ เพราะว่าจะทำให้มีรสชาติขมนะคะ เนื้อมะพร้าวของเรานะคะ นำมาชั่งได้ สองร้อย กรัมค่ะ ต่อไปให้เรานำน้ำมะพร้าวแบ่งครึ่งนะคะ มาใส่ในโถปั่นค่ะ แล้วก็นำเนื้อมะพร้าวนะคะ ลงไปปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปให้เราเตรียมหม้อมาตั้งไฟนะคะ แต่ว่ายังไม่เปิดไฟนะคะตอนนี้ แล้วก็ใช้ใบเตยค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เทน้ำมะพร้าวที่ยังไม่ปั่นลงไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเนื้อมะพร้าวที่เราไปปั่นละเอียดนะคะ มาผสมลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ต่อไปให้เราใช้นมค่ะ นมสดนะคะ เราใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะ จะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้จ้า ให้เรานำนมสดเทลงไปในส่วนผสมค่ะ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ ต่อไปนมข้นจืดค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายค่ะ น้ำตาลค่ะ เราใช้เป็นน้ำเชื่อมนะคะ ใช้ หกสิบ กรัม แต่ถ้าใครไม่มีน้ำเชื่อมให้ใช้เป็นน้ำตาลทรายประมาณ แปดสิบ กรัมได้ค่ะ ใครที่ชอบรสหวานนะคะ ก็ให้ลองชิมดูแล้วก็เพิ่มน้ำตาลได้ค่ะ เพราะว่าสูตรนี้เป็นสูตรหวานน้อยค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว ขั้นตอนนี้เราเปิดแก๊สได้เลยค่ะ ให้เราใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลืมบอกไปค่ะว่าให้ใช้ไฟอ่อนนะคะเราจะคนส่วนผสมของใบเตยนะคะ ให้มีกลิ่นหอมค่ะ ให้นมมะพร้าวของเรามีกลิ่นหอมพอนะคะ เราจะไม่ให้มันเดือดมากนะคะ แค่นี้เป็นอันเสร็จค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราพักให้นมมะพร้าวของเราเย็นก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะเตรียมในส่วนของขวดพลาสติกนะคะ เราใช้ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตอนนี้นมมะพร้าวของเราก็เย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็นำมาบรรจุใส่ขวดค่ะเราจะบรรจุใส่ขวดเกือบเต็มขวดเลยนะคะ สูตรนี้ทำออกมาได้ทั้งหมด สิบ ขวด ใช้ขวดขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดฝาให้สนิทค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นมมะพร้าวบรรจุขวดของเราค่ะ ให้เรานำไปแช่ตู้เย็นนะคะ ทานตอนเย็นๆจะอร่อยมากค่ะ นมมะพร้าวสามารถอยู่ในตู้เย็นได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ต้องเก็บไว้ในที่เย็นเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่นำไปขายนะคะ ใครที่มีโลโก้เป็นแบรนด์ของเราแล้วก็นำมาติดขวดก็จะทำให้ดูสวยแล้วก็น่าซื้อค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะ ต่อไปเรามาดูการคำนวณต้นทุนค่ะ รวมต้นทุนวัตถุดิบทั้งหมดของเรานะคะ หนึ่งร้อยหนึ่งบาทสิบเก้าสตางค์ค่ะ ต้นทุนเฉลี่ยต่อขวดนะคะ ก็ตกอยู่ที่ สิบ บาท สิบเอ็ด สตางค์นะคะ การคำนวณต้นทุนนี้เรายังไม่รวมค่าแก๊สค่าหลอดค่าแรงค่าสติกเกอร์ค่าจิปาถานะคะ ให้เราลองไปคำนวณดูใหม่นะคะ เพราะว่าแหล่งซื้อวัตถุดิบอาจจะราคาไม่เท่ากันนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณแม่สตอรี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ